สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดียามบ่ายๆแก่ๆวันนี้เนาะ มาทำแกงหน่อไม้กันง่ายๆสไตล์พอลล่านะเพื่อน ตอนนี้พอลล่าตั้งหม้อ เตรียมพร้อมเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จะใส่น้ำใบยะนางสำเร็จรูปนะคะ แกงหน่อไม้รวมมิตรง่ายๆสไตล์พอลล่าค่ะเพื่อนวันนี้ เทลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำใบยะนางก่อนนะคะ ใส่น้ำใบยะนางแล้วพอลล่าก็จะปิดฝาให้น้ำใบยะนางเดือดนะคะเพื่อน ตอนนี้น้ำยะนางเดือดเต็มที่เลยนะเพื่อนพอลล่าก็จะใส่ผักทั้งหมดที่พอลล่าเตรียมไว้ทั้งหมดทั้งหน่อไม้ทั้งผักนะคะ เครื่องแกงทั้งหมดเลยค่ะ ลงไปในหม้อ ครั้งเดียวกันเลยนะคะดูสิ ว่าจะทำหม้อเล็กๆนะคะ หลายผักโน่นผักนี่ใส่เข้าไปจานเบ้อเร่อเลยเพื่อนก็มาช่วยทานนะคะ เดี๋ยวใช้มือจับเลยค่ะ เยอะมากเพื่อน เราจะปิดฝาทิ้งไว้ให้ผักสุกเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสนะคะ ค่ะตอนนี้ผักก็ใกล้สุกแล้วนะคะพอล่าจะมาปรุงรสด้วยอะไรนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมาดูนะคะ เนี่ยพอล่าตำข้าวเบือเนาะข้าวเหนียวแช่บ้านเราเขาเรียกว่าข้าวเบือเนาะใส่เครื่องแกงใส่พริกใส่ หอมใส่เครื่องแกงของพอล่าค่ะนะคะนี่ค่ะโขลกในโคกจะเทลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ข้าวเบือเครื่องแกงลงไปแล้วนะคะเพื่อนพอล่าก็จะปรุงด้วยปลาร้าสองรสนะคะ ก็จะมีของแม่ประนอมนะคะกับของพี่ไม้ค่ะ แค่นี้ค่ะ นะคะ ของแม่ประนอมจะเค็มนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ของพี่ไม้ค่ะเค็มกลางนะคะ ไม่เค็มมากพี่ไม้ อ่าใส่เยอะนิดนึง นะคะ แกงหน่อไม้อะที่ขาดไม่ได้พอล่าต้องใส่ผงชูรสนะเพื่อนพอล่าต้องใส่ผงชูรสประมาณช้อนหนึ่งเนาะ แกงหน่อไม้กับส้มตำพอล่าต้องใส่นอกจากนั้นพอล่าไม่ใส่ค่ะ สองอย่างเนี้ยต้องใส่นะคะผงชูรสจะได้อร่อยค่ะเพื่อน คนไม่กินก็ไม่เป็นไรแต่พอล่าก็กินนะคะนะคะชอบใครชอบมันนะคะเพื่อน นี่ค่ะ แกงหน่อไม้พอล่านะคะสิสีสันค่ะเพื่อน น้ำผักออกแล้วน้ำเยอะนิดนึง แกงหน่อไม้ง่ายๆสไตล์พอล่าสำหรับมื้อนี้ก็สุกสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมรสชาติแล้วอร่อยค่ะ ไปทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะเพื่อนไปทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันพักผ่อนสบายๆสไตล์พอลล่าเนาะ มากินแบบบ้านๆเนาะของเราแกงหน่อไม้รวมมิตร แกงเปิดนั่นแหละค่ะ แต่สไตล์พอลล่านะคะ มีอะไรก็จะสรรหาใส่เองค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ร้อนๆมาทำหม้อเล็กๆนะคะ ออกมาก็เป็นกะละมังอีกแล้วค่ะเพื่อน เพื่อนต้องมาทานด้วยกันนะคะ ถึงจะหมดนะคะ แกงหน่อไม้น้ำดำใส่เห็ดดอกใหญ่ๆโตๆเนาะ กับปลาทูทอดค่ะเพื่อน นี่ ปลาทูทอดแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ขาดไม่ได้ก็ต้องจ้ำข้าวเหนียวนะเพื่อนเนาะ เนี่ยค่ะ จะได้มีแรงทำงานค่ะนะคะ <laughs> ขอจกข้าวเหนียวกับแกงหน่อไม้ค่ะวันนี้เพื่อนนะคะ กระติบน้อยนะคะ ไม่น้อยนะคะ ยัดเข้าไปค่ะ นี่ หอมหวนๆมากเลยค่ะ ออกไอเลยค่ะเพื่อน <laughs> ข้าวติดมือพอล่าน่ะ ลูบน้ำมันก่อน ก่อนทานก็ขอทานน้ำผลไม้ก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ น้ำสีม่วงนะคะ แครอทสีม่วงนะคะ แอปเปิลสีม่วงด้วย <laughs> กับอะไรบีนรูทสีม่วงด้วยค่ะ ผสมสามอย่างเข้าไปนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ กินดีดีนะคะ นอนหลับดีค่ะเพื่อน บำรุงสุขภาพค่ะ เอ้ย น้ำหน่อไม้เหนียวขอชิมซดก่อนนะคะเพื่อน นัวอำลำ <laughs> เขาบอกว่านัวอำลำ ปลาทูก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ ทอดเอง ชอบมากค่ะ ปลาทูกับข้าวเหนียวเข้ากันมากเลย ฟักทองก็หวานมัน ชอบมาก อร่อยค่ะเพื่อน อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งกับเพื่อน แกงเปอะหน่อไม้ แกงรวมมิตรหน่อไม้ง่ายๆสไตล์ปลาร้าปลาทูข้าวเหนียว น้ำผลไม้ มื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญนะคะ ฝากติดตามพอลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย